สวัสดีครับ วันนี้เชฟจอมหอมครัวสอนทำน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ อยากจะทำอะไรที่เป็นเมนูง่ายๆ แล้วก็หยิบจับอะไรมาได้เลยนะครับ ก็เลยนำเมนูนี้มาสอนเพื่อนๆกันนะครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆครับ ปลากระป๋องที่บ้านแล้วก็พริกกระเทียมนำมาทำกันเลยครับ
ซัดตลอดเลย
เสร็จแล้วครับ เมนูง่ายๆ สุดแซ่บทำกินเองที่บ้านนะครับ รสหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดมาครบรสเลยครับ โอ้โห เห็นอย่างนี้แล้วก็ข้าวร้อนๆ เตรียมมาได้เลยครับ ไปแล้วสวัสดีครับ